ลูฟี่กับวีวี่คนของตระกูลดีผู้ถูกราชาของโลกอย่างท่านอิมนั้นหมายหัวเอาไว้ ซึ่งแน่นอนลูฟี่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่ถูกท่านอิมนั้นหมายหัวแต่ทำไมกันเจ้าหญิงวีวี่นั้นจึงต้องถูกท่านอิมนั้นหมายหัวด้วย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงตัวละครหนึ่งตัวละกันที่แฟนคลับวันพีชนั้นโคตรจะเสียดายสุดๆเลยนะครับที่เธอนั้นไม่ได้มาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟาง ผมว่านะครับเจ้าหญิงวีวีเนี่ยน่าจะอยู่ในใจของใครหลายคนเลยว่าทำไมไม่ได้อยู่ถึงแม้อาจารย์โอดานั้นจะระบุไว้แหละครับว่าโอเคเจ้าหญิงวีวีนั้นก็คือเป็นลูกเรือ 5.5 แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าแบบว่ามองกันตามตรงนั่นแหละมันก็ยังไม่ใช่ลูกเรือเต็มตัวนะครับเลยทำให้นะครับทุกคนนั้นก็คอยจะลุ้นคอยจะเชียร์ว่าเจ้าหญิงวีวีในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วประเด็นของเจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยช่องเราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่นะก็เลยคิดว่าคลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเจ้าหญิงวีวีแล้วก็ลูฟี่ด้วยเพราะดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้นะครับได้กลายเป็นบุคคลละกันที่ท่านอิมนั้นได้หมายหัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่หลักๆเนี่ยเราคงจะพูดถึงนะครับในส่วนของเจ้าหญิงวีวีก่อนอื่นเลยก็คงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากนะครับว่าท่านอิมนั้นคือใคร ผมว่าทุกคนก็คงจะรู้แล้วแหละถ้าดูช่องของผมนะท่านอิมนั้นก็คือเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังละกันของโลกใบนี้นะครับไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ว่างเปล่าบัลลังก์นะครับที่ไม่ควรมีใครจะนั่ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับประเด็นที่ท่านอิมนั้นหมายหัวและการเจ้าหญิงวีวีนะครับมันก็มีเกริ่นมานะครับตั้งแต่การเปิดตัวท่านอิมแรกๆและที่แบบว่าท่านอิมนั้นถือใบรูปละกันนะครับก็มีเจ้าหญิงวีวีนะแล้วก็มีลูฟี่หลักๆที่เราจะพูดในคลิปนี้นะครับก็คือถือใบมามีรูป2คนนี้นะครับเพื่อบ่งบอกแหละครับว่าท่านอิมนั้นหมายหัว2คนนี้ไว้นะครับตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ซึ่งท้ายที่สุดเราก็มารู้ความจริงแหละครับว่าท่านอิมนั้นนะครับโกรธราชินีลิลลี่นะครับหรือว่าต้นตระกูลละกันนะครับของเจ้าหญิงวีวีนะครับก็คือเนลเฟตาลีลิลลี่เป็นเพราะว่าราชินีลิลลี่เมื่อ 800 ปีก่อนนั้นนะครับสร้างเรื่องสร้างราวนั่นแหละเป็นคนที่ปล่อยนะครับให้โพลิกิฟนั้นกระจัดกระจายไปทั่วโลกนะครับซึ่งแน่นอนเป็นสิ่งที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่าในโพลิกิฟนั้นมันก็จะมีอักษรโบราณใช่ไหมอักษรโบราณพวกนี้เนี่ยก็มีคนบางคนอ่านได้ในยุคสมัยนั้น อีกทั้งนะครับอักษรโบราณพวกนี้มีการสลักไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นอยากจะปกปิดมากที่สุดเลย หรือแม้กระทั่งโพลิกิฟสีแดงก็ได้นะครับยังมีแบบว่าการสลักไว้มีการบอกตำแหน่งนะครับก่อนสุดท้ายอย่างลับเทล จึงทำให้นะครับท่านอิมเนี่ยก็หมายหัวนะครับราชินีลิลลี่ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับและตอนนี้ก็กำลังหมายหัวต่อนะครับในตัวของเจ้าหญิงวีวีสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือทำไมการต้องเป็นเจ้าหญิงวีวีนะครับซึ่งถ้าจะให้เหตุผลว่าเป็นเพราะว่าเจ้าหญิงวีวีนะเนี่ยเป็นคนของตระกูลเนเฟอร์เตรีไงก็ใครได้เป็นคนตระกูลนี้ก็จัดการหมด ผมว่าก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าตระกูลนี้มีมา 800 กว่าปีใช่ไหมทำไมต้องมาเอาตอนนี้ และทำไมนะครับถึงต้องเลือกเจ้าหญิงวีวีด้วยนะครับคือมันเหมือนเป็นการแบบจงใจเลยว่าจะต้องเป็นเธอนะครับและในตอนนี้นะครับทางด้านของท่านอิมนั้นก็พูดอย่างชัดเจนแหละครับว่าต้องการตัวนะครับเจ้าหญิงวีวีมากที่สุดในตอนนี้เลยด้วยซ้ำซึ่งถามว่าทำไมนะครับในตอนนี้ในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับแต่นะครับแน่นอนมันก็คงต้องเกี่ยวแหละกับสายเลือดนะครับของเจ้าหญิงวีวีนะครับที่มีสายเลือดเนเฟตาลีนะครับสายเลือดเดียวกันกับราชินีลิลลี่นะครับแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับมันคืออะไรเท่านั้นเอง ซึ่งในตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยทางด้านของเจ้าหญิงวีวีเนี่ยก็คือหนีขึ้นเรือเหาะไปใช่ไหม ซึ่งเธอนั้นนะครับต้องไปหาลูฟี่ให้ได้นะครับเพราะแน่นอนมันจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับตระกูลดีนะครับและความหมายของตระกูลดีซึ่งแน่นอนอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องมากๆอยู่แล้วนะว่าตระกูลดีนั้นคืออะไรถ้าจากสถานการณ์ในตอนนี้มีโอกาสสูงเหมือนกันนะว่าราชาคอบรานั้นที่ตายไปก่อนหน้านี้อาจจะรู้ความหมายของดีแล้วก็เป็นไปได้จากบันทึกนะครับที่ได้อ่านของราชินีลิลลี่นะครับแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับราชาคอบรานั้นอาจจะเคยให้บางสิ่งบางอย่างนะครับกับเจ้าหญิงวีวีก็ได้นะครับซึ่งไอ้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการเฉลยนะครับความหมายของดีนั้นคืออะไรก็เป็นไปได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับราชาคอบรานะครับจะพยายามบอกให้ซาโบเนี่ยไปบอกเจ้าหญิงวีวีซาว่าเจ้าหญิงวีวีนั้นเป็นคนตระกูลดีเหมือนกับลูฟี่นะครับซึ่งไอเนี้ยเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไปให้บอกแบบนั้นเท่ากับว่านะครับความหมายของดีนั้นจะมีส่วนสำคัญแน่นอนในการต่อสู้นะครับกับท่านอิมและประเด็นไปในตัวนะครับอาจจะเป็นการบอกใบ้โดยราชาคอบบ้าด้วยนะครับให้เจ้าหญิงวีวีนั้นรู้สึกเอะใจนะครับว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างแล้วก็อาจจะเป็นจี้สร้อยคอแหวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีการซ่อนความหมายของดีเอาไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบว่าอาจจะเป็นลายแทงอะไรที่ไปหาความหมายของดีนั่นคืออะไรนะครับที่อาจจะเป็นการฝากเอาไว้ให้กับเจ้าหญิงวีวีก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็คือยังไม่ได้บอกลูกไงว่าเจ้าความหมายของดีนั่นคืออะไรซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นตรงนี้สูงมากๆเลยและทำไมนะครับต้องแบบว่าให้เจ้าหญิงวีวีนั้นไปบอกกับลูฟี่ด้วยก็แน่นอนนะครับเจ้าหญิงวีวีนั้นไม่ได้มีความสามารถและการด้านการต่อสู้หรืออะไรนะครับจะสามารถไปต่อกรกับท่านอิมได้ซึ่งราชาคอบราก็รู้ดีในจุดนี้นะครับและบันทึกของราชินีลิลลี่นั้นอาจจะมีการระบุบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับเกี่ยวกับจอยบอยนะครับและแน่นอนนะครับจอยบอยนั้นน่ะราชาคอบราอาจจะคิดแหละครับว่า new จอยบอยคนใหม่ที่อยู่ในยุคสมัยนี้นั้นอาจจะเป็นลูฟี่ก็ได้เพราะว่าลูฟี่นั้นก็เป็นคนของตระกูลดีด้วยก็เลยนะครับบอกให้เจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยไปหานะครับทางด้านของลูฟี่ให้ได้ให้ลูฟี่นั้นช่วยเหลือละกันนะครับในการจัดการท่านอิมนะครับก็เลยเป็นการบอกต่อกันไปซาโบให้ไปหาวีวีนะแล้วก็ไปเจอนะครับกับลูฟี่ต่อfeeling แบบนั้นนะครับซึ่งจริงแล้วมันก็มีทฤษฎีมากมายเลยนะครับที่ผมเห็นนะเอาเป็นแบบว่าบอร์ดเมืองนอกละกันแต่ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นจริงนะคือมันเป็นการพูดคุยถกเถียงกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับกับทฤษฎีนี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับประเด็นนะครับที่ว่าทางด้านของท่านอิมนั้นต้องการร่างนะครับของเจ้าหญิงวีวีเพื่อทำให้ตนเองนั้นนะครับยังคงสภาพอยู่ feeling แบบว่าท่านอิมนั้นอาจจะได้พลังอมตะมาแต่ว่าร่างกายนั้นไม่เป็นอมตะก็คือแบบว่าอยู่ได้ยาวนานเลย100 200 พันปีแต่ว่าร่างกายนั้นมันก็เหี่ยวไปตามวัยก็เลยทำให้นะครับหลายคนก็คิดว่าท่านอิมเนี่ยก็เลยต้องใช้ร่างในของราชินีลิลลี่ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับก็คือต้องเป็นคนของสายเลือดนี้เท่านั้นถึงจะสามารถนะครับใช้ร่างต่อๆกันได้หลายๆครั้งนะครับแต่ประเด็นเลยก็คือถ้ามันใช้ร่างนะครับของราชินีลิลลี่จริงนะในยุคสมัยนั้น800ปีก่อนเท่ากับว่านะครับมันก็ต้องเสื่อมใช่ไหมและนะครับถ้าแบบต้องเป็นคนของตระกูลเนเฟอร์ตาลีของวีวีนะครับหรือว่าราชินีลิลลี่จริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้คนของตระกูลนี้เรื่อยๆใช่ไหมและทำไมการตลอด800ปีนะครับมันไม่มีข่าวหลุดหรือใครสงสัยเลยเหรอว่าทำไมนะครับคนมันหายไปตลอดเลยนะครับคนในตระกูลเท่ากับว่านะครับผมว่าแทบจะตัดไปได้เลยด้วยซ้ำนะครับเกี่ยวกับการใช้ร่างของเจ้าหญิงวีวี ในการที่จะมาเป็นนะครับร่างของท่านอิมในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเค้าโครงเลยไงว่ามีคนหายไปในตระกูลเนเฟลตารีนะครับของเจ้าหญิงวีวีจึงทำให้นะครับประเด็นที่ว่าใช้ร่างของเจ้าหญิงวีวีใช่ไหมเพื่อความเป็นอมตะของท่านอิมนั้นแทบจะตัดไปได้เลยด้วยซ้ำแต่ถ้าถามว่าอันไหนที่มันดูเค้าโครงมากที่สุดเลยนะครับว่ามีความใกล้เคียงละกันผมว่านะครับการที่ต้องการตัวเจ้าหญิงวีวีนั้นอาจจะเป็นเพราะว่านะครับท่านอิมเนี่ยอยากจะรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือมีบางสิ่งบางอย่างละกันนะครับที่ท่านอิมอยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับราชินีลิลลี่เมื่อ 800 ปีก่อน แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับก็คือไม่รู้จะไปหายังไงนะครับข้อมูลตรงนี้ แต่เมื่อราชาคอบรามาบอกแล้วครับว่ามันมีบันทึกใช่ไหมของราชินีลิลลี่อยู่นะครับก็เลยทำให้เขาคงคิดแหละครับว่าถ้าแบบนี้เนี่ยบางทีแล้วบันทึกนี้เนี่ยอาจจะอยู่นะครับกับเจ้าหญิงวีวีก็ได้ในฐานะลูกสาวของราชาคอบรามันก็เลยแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตกกระไดพลอยโจรละกันที่เจ้าหญิงวีวีนั้นก็เลยต้องถูกไล่ล่า ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่โคตรสำคัญเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลนะครับว่าช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่าหรือ 800 ปีก่อนนั้นนะครับท่านอิมน่ะก็คือเคยเกือบแบบว่าไม่รอดและเคยเกือบตายแล้ว ด้วยการร่วมมือกันนะครับของสาววุธโบราณอะไรพวกนี้ของจอยบอยนะครับหรือราชินีลิลลี่เมื่อตอนนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่านะครับไม่สำเร็จใช่ไหมอาจจะมีการบันทึกไว้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ซึ่งแน่นอนเหตุการณ์ที่บันทึกไว้อันนี้นะครับถ้าเป็นท่านอิมจริงๆเนี่ยก็คงไม่อยากให้ใครรู้นะครับเพราะเหมือนเป็นการเผยจุดอ่อนของตนก็ได้ ว่าตนเองนั้นมีจุดอ่อนอะไรนะครับมันก็อาจจะเป็นประเด็นนี้มากกว่านะครับถ้าแบบว่าจะเป็นการไล่ล่าวีวีเพราะตามตรงแล้วนะครับนอกจากความสวยของเจ้าหญิงวีวีแล้วนะครับก็ไม่รู้นะท่านอิมนะต้องการตัวไปทำไมถูกไหมล่ะฮะจะบอกว่าต้องการความฉลาดของเจ้าหญิงวีวีหรือต้องการกำจัดทิ้งเล่นๆเนี่ยมันก็คงใช่เรื่องใช่ไหมล่ะครับมันต้องมีประเด็นที่สำคัญแน่นอน อยู่ที่ว่านะครับจะมีการเปิดเผยว่ายังไงมากกว่าแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับเจ้าหญิงวีวีเนี่ยก็ลุ้นได้เลยนะครับว่าเจ้าหญิงวีวีนั้นจะไปหาลูฟี่ได้หรือเปล่า และคงเกิดการแก้แค้นนะครับอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับราชาคอบราใช่ไหมถูกฆ่าตายโดยท่านอิมใช่ไหมยังไงก็แล้วแต่นะครับเจ้าหญิงวีวีนั้นต้องขอความช่วยเหลือลูฟี่และลูฟี่นั้นไม่ทิ้งเพื่อนแน่นอนนะครับคงมีการช่วยเหลือในการต่อสู้ และเพื่อนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่านะครับทำไมกันท่านอิมนั้นนะครับถึงไล่ล่าในตัวของเจ้าหญิงวีวีคลิปนี้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับเพราะอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละความคิดเห็นนั้นคิดยังไงบ้าง คิดว่าจะเป็นยังไงนะครับและท้ายที่สุดนะครับจะสามารถร่วมมือในการจัดการท่านอิมได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ